ทีนี้ทำท่านี้ครับผมชิว
โอ้โห
โอ้นอนกับเสือเลยวันนี้
โอ้โห
ๆทำท่าสวยอีกทีดิ
ตัวนี้ชื่อแซนบ็อกค่ะอายุ6 เดือน
อ๋อแซนบ็อก
ตอนนี้นะครับ
เราอยู่ที่สวนเสือนะครับ
ใช่ซึ่งมันเป็นเสือแบบตัวที่มัน
สวนเสือภูเก็ต
small นะ แต่มันก็ยังเท่าหมา
คือที่เนี่ยเขามีให้เลือกเข้าไปดูว่าจะดูไซส์ไหน
อ่าฮะ
ไซส์แบบเท่าลูกแมวเพิ่งเกิดอย่างเงี้ยเออ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าพี่ดีเจจะกล้าที่จะ
อ่า
จับ
จับเสือหรือเปล่า
เสือมือเปล่า
จับเสือมือเปล่าด้วยนะ
อันนี้เขาเรียกจับเสือมือเปล่าของแท้
เออ
ว่า
<laughs> ค่ะ
เสือเราห้ามจับบริเวณหัวหน้าแล้วก็ขาหน้า
อ๋อ
บริเวณที่จับได้จะเป็นท้องหลังหางแล้วก็ขาหลังนะคะ
ค่ะ
เข้าหาเสือจากทางด้านหลังเท่านั้นนะคะ เวลาจะไปจับ
โอเค
ว้ายน่ารักมากเจเจอย่าไปดึงหางนะลูก
อย่าดึง ให้พ่อกับน้องเข้ามา
นั่งไงดี
เจหันหน้ามาหน่อยเร็ว
เอา นั่งลง
ว้าว
อะไรครับผม ลูกเสือก็ที่
ลูกเสือตัวเท่าหมาเลยอะ
จับแรงๆครับผมจับเต็มมือนะครับจับ
เราน่าจะจีกันเลย
ขนนุ่มไหมพ่อ
นุ่ม
อาบน้ำทุกเช้าค่ะ
<laughs> เออ น้องจับไหมคะลูกเออให้น้องลองจับหน่อยดิ
นี่น้องจับหางเหมียวแล้ว
เหมียวตัวใหญ่ โอ
เออมันน่ารักดี้นะ
น่ารักน่ารัก
ไม่ใช่เหมียว เสือ
เหมียวตัวโตเห็นไหมคะลูก
โอเค
ทีนี้ทำท่านี้ครับผมชิวๆ
โอ้โห
กดไลค์พี่หน่อยอีกที
โอ้นอนกับเสือเลยวันนี้
โอ้โห
ทำท่าสวยอีกทีดิ
ตัวนี้ชื่อแซนบ็อกค่ะอายุ6 เดือน
อ๋อแซนบ็อก6 เดือน
ภูเก็ตแซนบ็อกค่ะ
อืม อ้วนตุ๊บเลย
ใช่ครับผม
โอ้คือเท้ามันแบบใหญ่กว่ามืออีกอะ
นี่6 เดือนเลย
6 เดือน
ตัว ใหญ่กว่าหมา
เพราะว่าถ้าเขาโตเต็มที่เนี่ยเขาสามารถหนักได้220 กิโลครับผมถือว่าใหญ่
โอ้ หลับสนิทมากเลย <laughs>
ก็นี่นะครับเราได้มา
สวนเสือ
สวนเสือแล้วก็จับเสือจริงๆเนาะ
ภูเก็ต
ที่ภูเก็ต
ใช่ครับซึ่งโอ้เป็นประสบการณ์ที่ดีมากเลยนะ
ใช่ครับ
ใช่
เป็นการจับ
ครั้งแรกในชีวิตเลยที่แม่ไม้ได้จับเสือ
ใช่และนี่ก็เขาเรียก
ใช่ครั้ง
ดี
ว่าการ
แรกเหมือน
เจด้วย
จับเสือมือเปล่านะ
กันครับ
ใช
ฮะถ้าใครอยากมาก็มาได้ที่นี่เนาะช่วงนี้คนไม่เยอะด้วยนะครับ
่ อืม
ใช่ครับ
แล้วก็สนุกด้วยเอาล่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามแล้วสั่นกระดิ่งในช่องคิดดีทีวีด้วยนะครับ